อาใช่ค่ะ
เอาเอฟซีเพิ่นจะมันหลายครั้งมาทางนี้เนาะ
หลายตัวพี่น้องกูเบิดเด่นพี่น้องมึงใส่หมวกยิ้มด้วยนี่
แมน โอ้ย
เบิดนั่นพี่น้องกูเบิด
แมนมัดอำเภอเลยมันว่า
เออ
เออ เดี๋ยวนี้
ฮะ
นักร้องเนี่ยเต็มหมดแล้ว
เต็มอีกแล้ว
ศิลปินแต่ว่าบอสโจตอนนี้เฮ็ดหมอลำก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดสองวงอีกต่างหาก
เตี้ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
เวทีเครื่องเสียงการแสดงไม่ต่างกันเลย
บ้า
และตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นี่เป็นภาพยนตร์
หนังเนี่ย
ต่อจากพี่ฝากพี่น้องทั้งอุบลนะครับเด้อประมาณเดือนกันยาแววแววดิ
อืม
หนังจะเข้าโรงทุกทุกโรงทั่วประเทศ
เรื่องอย่าง
นี่เด้
คายอ้อ
หนังเรื่องคายอ้อครับ
สั่งเรื่องนี้จบแล้วสั่งต่ออีกเรื่องหนึ่งเด้อ
เอาเอาเรื่องนี้อีกแล้วสักวันขันเรื่องสองสี่สั่งเรื่องหยัง
ค่ายเขา
ค่ายเขาในยุคคุ้มเขาไงคุณล้านคุณ เฮ้ยบอกไปตัวทีบตัวนี้ไม่หยังมาที่นี่เพิ่นเรียนโทรศัพท์เจ้าพ่อเพิ่นเพิ่นไหม
เออ เอาเล่น เล่นเกมก่อนวะนะว่า
ฮะโอ้ยกะล่าเอาเงินมาให้ให้เงี้ยห้าสิบบาทได้สักกัน
จ้า
พุ่น พุ่นห้าสิบบาทกับท้ายรูปบ่เนี่ยเอา
โอ้ย ถ่ายรูปก่อน
เจ้าพ่ญาติมันหลอนอยู่บ่นี่
โอ้จักถ่ายแล้วก็ไปติดไว้หน้าห้องน้ำเด้อ
ปฏิบัติยังไงของน้ำ
เจ้าหนีบ่ท่วง
แมนบ่ตั้งแต่เจ้าของกับพ่อแห้งแล้วหนีหนีว่าแมนติดเดี๋ยวนี้
จ้า เออเออเออว่าจังไหนก่อนเรื่องหนังน่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องการก็คือเราสร้างหนังแล้วนะครับหนังเรื่องค่ายอ้อแมนบ่
เจ้
ฝากไว้กับพี่กำลังเป็นความเชื่อของคนอีสานบ้านเฮา
อ๋อ
ในการผิดคู่ผิดค่ายแล้วมันเป็นยังไงเรื่องนี้บ่ต้องห่วงทุ่มทุนสั่งโดยบอสโจนะครับกำลังสั่งอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องการที่สุดก็คือต้องการคนพากย์เสียงใหญ่ๆ
นี่แหละผัวกูมักด่ากูน่ะ อีภาคอีภาคนี่แหละ
ได้ปะ มันคนละภาคเขาต้องการเสียงภาคเลยเนี่ยภาคเสียงยังไง
โอ้
หวัดดีพี่น้องชาวชน เป็นไงพี่น้องสบายดีป่ะฮะ ได้ครบกันหมดยังเงินหมื่นได้ยัง ก็บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อเดี๋ยวพระตุ้มด้วยโพเดียม
ไอ้
ลายลายลายถามลายถามลาย
โอ้ยมาทั้งพี่ทั้งน้องมาที่นี่สิมาไล่ไล่ถามอะไร
อาจังไดบัด
ข่อยลงถึงต้นทะเบียนตะก้อนหมูผลข่อยคือสิอะไรดอกไอ้คือว่า
ได้อยู่เดี๋ยวเฟสสองมา
เออเฟสสองเฟสสามไม่ได้แท้
แน่น
อุ้ยคือสิบ่คือดอกข่อยว่า
รับไป
ฮะ
รับยังพอยัง
ต้องการภาคแบบเป็นเรื่องเป็นเล่าในแม่เนาะ
โอ้ยเว้ย
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ
เออคืออยู่มัน
ให้เสียงถูกภาษาไทยโดยคำมอส
โอ้ย
ณดินแดนลุ่มน้ำป่าอเมซอน
ไว้คือไปไกลแท้
แอฟริกาใต้
โอ้ทะเบียนพูดเลย
ยังมีฝูงกอริลลาอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา
โอ้
ในฤดูหน้าหนาวกอริลลาตัวผู้จะแสวงหาตัวเมียเพื่อมาผสมพันธุ์
เออสืบสายพันธุ์ต่อไป
ซึ่งยังมีหลงเหลืออยู่
เออ
จากการตามล่าของเสือชีต้า
โอ้
กอริลลากลุ่มนี้เหลือน้อยเต็มที
เนี่ย คันว่ายั่วเมซ่อนคือเป็นดนตรีไทยใช่ไหม
มันคือมีเสียงแบบนี้มันต้องมีเสียงนกเสียงหยังเด้อาจารย์
ห่วย
อาจารย์
พ่อแหลมพ่อแหลมพ่อแหลมมาพ่อแหลมมา
ไหนล่ะ อุ้ย
นายสมบัติพิลาจันทร์หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว และช่วยเหลือสังคมเรื่อยมา
เดี๋ยว ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสังคมตรงไหน
ไปจุดบังไฟทั่วประเทศ
โอ้ไปบริจาคทุกๆสนาม
อืม
แหลมทองการแพทย์ชอบการจุดบั้งไฟเป็นชีวิตจิตใจ
แม่ยังแหลม
อ่านประวัติหาพ่อมึงที
เอ้า สิมาย้อนอย่างตึมตึมต่ำต่ำกำลังเล่นเนี่ย
มันน่าเกลียดเพิ่นมามวนมายินนี่นี่สิมาโศกเศร้าโศกาให้หยัง
กูก็รู้อยู่ว่ามามวนมันยังกูกำลังเขาเรื่องเขาเล่าแม่แหลม
กูบ้านได้ป่วยกูบ้านได้ตาย
ย่านตายปะนันเจ
บ่ย่านตายละ
อ่านประวัตินาเวทีมันดีแล้วย่ำมึงตายอีหลีมือนั่นสิได้บ่ต้องอ่าน
เฮ้ยมันบ่มีดอก
แค่ยัง
คันอ่านน่ะมันบ่ได้เผามือนั่น
เป็นหยัง
ประวัติมันยาว
คือสีเงา
เมียมันหลาย ตั้งแต่ขับรถมานี่ก็บอกโซเฟอร์ตลอดทางระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้
เป็นหยัง
ระวังเหยียบลูกกู
ลูกไร
เออ
อีหยังมั้ง
บัดนี้ญาติตายยังปีนี้เจ็ดสิบห้าแม่นบ่
อ่า
เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ้งเจ็ดสิบห้าสิบหกเจ็ดนั่นยังอยู่ได้อีกสองปีนั่น
อ่ะเป็นบ่ นี่
โอ
ให้อยู่แล้วกันได้ส้องปีก็ได้
ทำไม
แต่มื่อนี้ก็เมียแม่ม้อยเขาละ
เป็นเมื่อยฮะที่แตกหยัง
บ่มีสิไปใส่เหมือนจักบาทมื้อนี่
มาเอิญกับนี่ไปอีกไปอีกหลายๆบัดนี้เป็นหยังจะมาใส่อารมณ์
เก้าพัน เพิ่นมามวนเพิ่นมามวนมายิน มันบ่แม่นแนวมันเสียเลิกเข้าใจบ่
โอ้ยลูกอีหนุ่ยเอ้ย
โอ้ย
ลูกแม่มึงเสียเมียกูตัวนั้น
เนี่ยจะได้มึงดูดน้ำเขาอยู่อ่ะ
มันก็ลูกอีเตยคือกันละว่า
โอ้ย
นี่
นั่น
เดี๋ยวจะเอาลูกกับเมียมาเล่นกันเดี๋ยว
มันมาก่อนเด้
อย่าเอาลูกเอาเมียมาเล่นหน้าฮัดหน้าเวทีอย่าเฮ็ดจังซี่มาแหลม นี่นะนะ
เป็นหยังวะ
มา
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
พอเด้พอเด้น่ะ
พอนี่ละปีนี้
โอ้
สร้างคุณที่ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลีโอก็ได้
โอ้ยเอ็มร้อยห้าสิบมันจะไม่กี่อย่างนั่น
เอาผสมกันด้วย
เนี่ย
ว้าย
อุ้ยไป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 พอจะมาหาซาแล้ว
บอกกูข้องใจจะได้จะเอาซื้อเมียกูมาออกปะนี่ ย่านได้ลื่นปะนันติ
เอ้าแพงหลายนอเมียเนี่ย
ลูกไผ่ไผ่กะฮักได้เมียไผ่ไผ่กะฮักได้
มันเป็นหยัง
เอามาโฆษณาหนาหันจะได้
กูสิว่า กูสิว่า
เป็นยัง
มึงมากอก่อนหยัง
เอ้าเมียกูกูก็ฮักแม่เนาะ
หยังคือว่าฮัก
ไปใส่กู ไปใส่กูก็พาไปไง
เออไปใส่
พาเขาไปใส่
เอาล่าสุดนี่กูพาไปเที่ยวน้ำทะเลพุ่น
โอ้
แต่ว่าขายหนากูห้าเมียกูก็ได้
ได้หยัง
ไปเที่ยวน้ำทะเลพี่น้องเอ้ยอยากใส่ชุดทูพีดอันซุ่มสายหน่อยๆอยู่ในทุ่งดากันเนี่ย ไปซื้อมาให้ใส่ พอจะซื้อมาแล้วบอกจะไปเปลี่ยนเด้อในห้องน้ำเด้อพระจันหาหน้าที่ออกมาข่อยแล่นลี่เท่านั้นแหละ
ญาติเมียเจ้าของ
มันบ่ได้ย่านเด้
เป็นหยัง
มันเอาทั้งหลังไปไว้ทั้งหน้า
ปาด
ที่แรกก็มีสองเล่นพอใส่เข้าไปแล้วมันเป็นสี่เล่นมัน
อุ้ยบอกไปตัวจีบตัวเดียวเราขายหนาลูกเมียเนาะ
หนีดอก กูบ่เล่นนะเอาคนอื่นมาเล่นโลดกูบ่เล่น
ไปรถ
อันนี้ก็จักเป็นนี่ยังในกระไรใส่สุดคือจังสีหนาวคือให้เว้ย
บ่หนาวจะไหนก็สิตายแล้วตัวนี้
อาบบ่น้ำมือนี่
เส้นก่อน
เส้นสองมือแล้วเนี่ยเจ้า
เส้นหอดน้ำหอดเข่าก็ว่าสะแตก
แม่อย่างมากคือจังมาโอ้ยมันคือจังแนวตกน้ำมาจะดกเว้ย
โอ้
แม่อย่างเนี่ย
แต่บ่ให้ตัวบ่ตาย
แม่อย่าง
เมากระท่อม
ขึ้นมามันดีสติมากกว่าทอมเอามาอย่างเอามาสูบยังซ่าแบบนี้เหนียว
สูบซ่าอยู่ซ้าย
บังซ่าไปนี่ไหม
อันนี้ปีปีปี
ปีอย่าง
ปีผ้าพี่มาไหน
ไม่อย่างปีพาพี่มาไหน
ไพ่มันไพ่มานี่
พาไพ่มานี่
เป้าคืนนี่พี่เสียสมุทรเนี่ยไว้
นี่นะแม่ยามียิ่งนี่ไต่น้ำเป็นลาวเลย
พูดแล้ว
ถือมันนี่เป็นอาวุธสำคัญ
แม่น
เป้าให้ฟังจากบ้านได้สนับก็อยากเห็นคือกันละวัน
เดี๋ยว จัดให้
ถึงแล้ว อุ้ยแต่แต่ปีมาท่านนี่
โอ้ โห ร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน
เออฮ้อนซะมึง
ตายแล้ว